วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าเป็นกระเป๋าสุดยอด ของสุดยอดของสุดยอดของความทนทาน กล่าวถึงชื่อเนี่ยมันก็ต้องเป็นนั่นเลยคือเอกลักษณ์ของมันนะ
อืม
กระตะ วันนี้เราเอารุ่นอะไรมารีวิว เราอยู่ที่สุวรรณภูมิแน่นอน เราต้องรีวิวรุ่น Fly
Fly
by 74 วันนี้เราจะมาดูรีวิวตัวนี้กัน คือกระเป๋าอะไรก่อน
กระเป๋า flyby 74 เนี่ย มันออกแบบมาเพื่อนักท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวที่เป็นแบบไหน เป็นตากล้อง เป็นตากล้องที่มีเลนส์เยอะ อาจจะโปรก็ได้ หรือตากล้องพวกอุปกรณ์เยอะอะ
เราอาจจะมีคิดหลาย ๆ อันอยู่ในนี้ก็ได้
เป็นไปได้ หรืออาจจะมีแบบกล้องแบบ body entry หลาย ๆอัน 1,100D
เราอาจจะ มีกล้อง compact หลายตัว
100D เอาไปทำไม
เพื่อ อาจจะเป็นแบบกระเป๋า Family ที่ทุกคนอยากถ่ายรูป ทุกคนรักการถ่ายรูปก็มีกล้องอยู่หลายอันในนั้น
ใช่
หยิบออกมาปุ๊บทุกคนมีกล้องถือเลนส์หลายตัว
เป็น
กล้องหลายตัว
เลนส์หลายตัวกล้องหลายตัว และไม่อยากจะแบกน้ำหนักมาก
ใช่ใช่
เวลาไปเที่ยวไม่อยากแบกเลย
ใช่อยากลากเอา
อยากลากก็สบายกว่าถูกป่ะล่ะ
สบายสบาย
กระเป๋าตัวนี้ออกแบบมาเพื่อการนั้น
มีฟีเจอร์ยังไง เรามาดูจากภายนอกก่อน ภายนอกคือช่องเก็บเอกสาร คุณเป็นนักเดินทางคุณต้องมีเอกสารแน่นอน มีพาสปอร์ต
ใช่
สูติบัตรโฉนดที่ดิน
ไม่เอาไป ช่องแรกด้านหน้าสุดเนี่ยมันจะเป็นช่องใส่เอกสาร เขาบอกว่าเป็น travel document ซึ่งสำหรับ
<laughs> ยังไงเอกสาร
เอกสารจริงๆสมบทบาท
สมบทบาทมาก
ซึ่งก็คือสคริปต์ที่เราจะไปถ่าย ช่องจะถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมดเนี่ยสองฝั่งก็คือฝั่งด้านในเนี่ยแล้วก็ฝั่งด้านนอกก็ใส่พวกแบบสายเสยอะไรพวกเนี้ยพวกสายลั่นชัตเตอร์อะไรผมก็ใส่กันตรงนี้
สองช่อง
หรือแม้แต่ตรงเนี้ยจริงๆก็คือสามารถจะใส่แท็บได้ แต่ว่ามันไม่ได้ลึกเท่าช่องหน้า
ไม่ได้ลึกมาก
ช่องหน้านี้จะลึกกว่า
อันนี้อาจจะใส่ตั๋วเครื่องบินไว้ในนี้
พาสปอร์ตตั๋วเครื่องบินเป็นไปได้นะตัวต่อมาก็คือมันจะมี tag มาให้แบบนี้ นะครับ สามารถจะดึงออกมาได้
สมมุติว่าเราต้องการแสดงความเป็นเจ้าของ
นี่เห็นไหมครับ
เราก็เอานามบัตร I love ใส่เข้าไป
มี tag กระเป๋าซ่อนได้แบบนี้ปึ๊บดึงตรงหูจับของกระเป๋าใบนี้ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยอยู่2ด้าน ด้านแนวตั้งก็คือหูอันนี้ กับด้านแนวนอนก็คือหูอันนี้ ซึ่งเราสามารถจะเปลี่ยน angle การถือได้ สะดวกถืออย่างนี้ก็ถืออย่างนี้ สมมุติเวลาต้องยกเนี่ยก็คือยกแบบนี้ได้เลย มีหูจับอยู่2อัน ต่อมาตัวซิปเนี่ยจะสังเกตเลยว่ามันเป็นลักษณะเอานิ้วคล้องเข้าไปได้แบบนี้ สะดวกมาก เวลาที่จะเปิดซิปเนี่ยเราสามารถ เอาแค่เอานิ้วเกี่ยวเข้าไป มันก็เปิดได้อย่างง่ายๆ และไม่ต้องมานั่งจับอะไรแบบนี้ ตรงปลายซิปตรงนี้สามารถจะล็อกกุญแจได้ นะครับ เป็นช่องให้ล็อกกุญแจได้ด้วย ความที่กระตะมันเป็นกระเป๋าที่แบบโดดเด่นเรื่องซิปอยู่แล้ว ความแข็งแรงเนี่ย ซิปเนี่ยรูดได้แบบสบายๆเลย ลื่นมาก
ทีนี้เรามาดูเรื่องของ main compartment บ้าง
นะครับ นี่ตรงนี้เป็นฝากระเป๋านะฮะ สามารถจะใส่โน้ตบุ๊ก 15.4 นิ้วได้นะครับ
แล้วมันก็เป็นนุ่มๆด้วยนะ นุ่มๆที่สามารถแบบใส่โน้ตบุ๊กได้จริงนะ ไม่ใช่แบบใส่ขำๆ
ใช่ นุ่มเลยนะฮะ
ใส่
ตรงนี้ โอเคมากเลยนะครับ
แต่เราไม่ได้ใส่ฮะ
เราใส่เป็น
ของอย่างอื่นแทน
ของที่มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ
ของขยะทิ้งไปดีกว่า
แว่นตานะครับ โดเรมอนนะครับ
เป็นชุดความสะอาดของเราเอง
ชุดทำความสะอาดของเรานะครับ ก็ใส่อะไรเละเทะฮะนี่นะครับ
กระเป๋าตังปราดา
ก็ถูกใส่อยู่ในช่องโน้ตบุ๊กนะครับ
ของตลาดโรงเกลือใช่ไหมก๊อปเกรด A
เรามาที่ช่องหลักกันดีกว่า นี่คือ main compartment ของกระเป๋าใบนี้
สังเกตดูดี partition เยอะมากเลยเนาะ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ผมเอามาจาก Bumblebee main compartment เนี่ยเป็นแบบนี้ เราสังเกตเห็นเลยว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันฉีกออกมาได้เลยนะฮะ
คือสามารถปรับแต่งให้เหมาะสมกับขนาดของเลนส์และกล้องของเราได้เลยตามสบายเลยอ่ะไม่บังคับเนาะเก๋เนาะ
เจ๋งมากครับ คือจบเรื่องฮะ เพราะเราเป็นโปรนะฮะ เราอยากวางอะไรเราวางครับ ดูฮะไอเนี้ย 70-200 f 2.8 นะครับ
ก็วางนอนไปเลยแบบนี้
วางนอนสบายๆครับ นี่ฮะ เล่นอะไรเนี่ยใส่ได้เยอะมาก
400 อ่ะยาวๆยาวมากๆอ่ะ
เล่น 300อ่ะ
เขาก็วางตรงกลางเลย
วางตรงกลางแต่เราไม่มีนะฮะเราก็เลยไม่มีให้ดูนะครับ
เราไม่มี แต่เราเอามาซอยย่อยใส่อะไรก็ไม่รู้
ใส่แบตนี่ฮะเป็นกำ
เราไม่โปรจริงเลยเอาของโปรมาใช้แบบมือใหม่มาก
เป็นกำครับ แบตไฟวิดีโอนะฮะ
ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ
ไม่มีอะไรดู
ไม่มีฮะ แฟลชนะครับ แฟลชนี่เวลา
น่าสงสารว่ะ
ใส่นี่เน้นเลยนะฮะว่า หักแบบนี้นะครับ ใส่ยัดเข้าไปฮะ โปรอะไรฮะ 50 f 1.8 โปรมากครับ
มีเลย ทีนี้ข้อดีของการเป็นสีเหลืองสังเกตดูว่าของกระตะหลายรุ่นที่ข้างในเป็นสีเหลือง
นะครับ ข้อดีของการเป็นสีเหลืองเนี่ยคือว่าข้อที่1เนี่ยมันเป็นสีสว่างใช่ไหมฮะแล้วอุปกรณ์กล้องเนี่ยจะเป็นสีมืดๆเวลาที่เราใส่อะไรเล็ก ๆ เข้าไปเนี่ย บางทีถ้าสีมันมืดเนี่ยหายากนะ แล้วยิ่งตอนกลางคืนเงี้ยมืดๆไม่ต้องพูดถึงหาไม่เจอ
ไม่ต้องพูดถึงเลย อาจจะมีแมงสาบนอนอยู่เราก็ไม่เห็นก็คือสรุปว่ามันตัดกับสีดำดีมันหาง่าย
ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญสีเหลืองเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยมันมองเห็นง่ายกว่าสีอื่นนะฮะ
มันเหมือนมันสะท้อนตัวเองเนาะสะท้อนในตัว
มันสะท้อนไอ้ของเล็กๆที่ว่านี้สมมติว่าเป็นชะแลงนะครับเนี่ยฮะผมโยนลงไปนะครับ สมมุติมันไปหลบๆอยู่มุมๆเงี้ยก็ยังเห็นได้ง่าย
ทีนี้เรามาดูเรื่องของการใช้งานการลากบ้างกระเป๋าใบนี้มีล้อลากมารุ่น KTVG DTS มาให้ด้วยนะคะอีกรอบเนี่ยจำไม่ได้ละไปหาในคอนเทนต์เอาล้อลากอันนี้มากับกระเป๋าแล้วก็ยังแถมสายสะพายรุ่นเกโก้แบบตีนตุ๊กแกยึดเกาะและมีความนุ่มไม่รู้สึกเจ็บไหล่
อันนี้คือสายสะพายเก็กโก้รุ่นตีนตุ๊กแกนะครับไอ้ความนุ่มของมันเนี่ยตรงเนี้ยบีบเข้าไปนะฮะนุ่มเลยนะฮะไม่ได้เป็นยางแข็งนะฮะนุ่มเลยไอ้ตุ่มๆพวกนี้มันช่วยให้ยึดเกาะได้ดีนะครับมันจะไม่หลุดออกจากไหล่อันนี้นะครับตอนแรกผมก็คิดว่าใครมันจะเอาไอ้นี่ติดเข้าไปครับเพราะว่ามันหนักครับถ้าแบกเข้าไปจริงๆฮะผมว่าไหล่ทรุดครับแต่ว่าพอผมได้ลองสัมผัสมันแล้วเนี่ยผมรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมุมนี้มันก็โอเคนะเนี่ยแล้วผมก็แบกขึ้นแบบนี้
ตีนตุ๊กแกต้องอยู่ที่ไหล่ใช่ไหมรู้สึกตอนนี้ตีนตุ๊กแกอยู่ข้างนอก
นี่อย่างนี้เป็นอย่างนี้นะฮะยึดดีไหมโอ้โหมันแบบ
เพราะว่ากระเป๋ามันหนักมาก
เนี่ย กระเป๋าต่อให้หนักขนาดนี้นะฮะแต่คุณต้องมีกล้ามท้องนะคุณถึงทำอย่างนี้ได้นะ
ไม่ต้องคิดคูมาก
โอเคคือต่อให้มันหนักขนาดนี้ผมว่ามันรับน้ำหนักได้ดีมากเลยนะคือรู้สึกว่าเราสามารถจะเปลี่ยนสะพายแบบนี้เวลาแบบเปลี่ยนยานพาหนะเปลี่ยน transportation เช่นจากรถไฟฟ้าใต้ดินมาเป็นรถบัสอะไรเงี้ยเราก็สามารถจะเอาขึ้น
เปลี่ยนจากการลากมาเป็นการสะพายแทนได้
ไปในที่ที่มันไม่สามารถจะลากได้เนี่ยมีอันนี้ช่วยเนี่ยโอเคมากเลย
สะพายเข้ากับรูปตัว
ส่วนตรงนี้นะครับมันออกแบบมาให้แบบเฉียงๆเนี่ยนะครับเวลาที่เราสะพายเนี่ย มันจะเฉียงเฉียงเข้ากับรูปตัวเราพอดีเป็นอย่างนี้ฮะมันก็จะแบบแนบเข้ามันจะไม่แบบตั้งหรือดูบิดๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเราจะอ้วนเราจะผอมนะครับมีสะโพกเล็กสะโพกใหญ่เนี่ยมันก็สามารถจะเข้ารูปเราได้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยครับสามารถจะติดขาตั้งกล้องได้มีที่มัดเอาไว้ขาตั้งกล้องที่เรามาวันนี้ก็คือ Manfrotto
Manfrotto นะคะ มีขายที่ I Love to Go Shop
เรารัดแบบนี้นะครับวิธีรัดนะครับให้มันอยู่เนี่ยหลายคนอาจจะไม่รู้นะฮะรัดเข้าไปแบบนี้เลยมันไม่อยู่นะครับต้องทำแบบนี้ฮะ
อ๋อ ก็คือรวมแบบสัก3 ขาไว้ด้วยกัน
รวม สามอันนี้ไว้ด้วยกัน
2 ขาแล้ว center column
ใช่ครับแล้วอันนี้ก็คือหนีบเข้าไปอย่างนี้ครับแล้วก็รัดตรงนี้ครับรัดให้พอดีถ้าเรารัดสามขาข้างหลังนะครับส่วนขาเนี้ยจะมีหน้าที่คอย
คอยเกี่ยวนั่นนี่นู่น
เกี่ยว ซึ่งตรงนี้อยู่แล้วนะฮะใครจะรัดตรงนี้ต่อเพื่อความให้มันชิดกับตัวกระเป๋าเนี่ยก็สามารถทำได้รัดเสร็จแล้วก็เอาอันนี้สอดเก็บ
เก็บสายได้อย่างเรียบร้อย
ครับ
Work มากเลยอะเรามาดูเรื่องของความแข็งแรงแล้วก็ความทนทานการกันกระแทกกันดีอะไรบ้างอันนี้คือจุดเด่นของ Kata เลย มี Toblerone ไม่ใช่ช็อกโกแลตนะคะ อะไรหยิบออกมาเลยดีกว่า Toblerone คืออะไร
ครับ top balloon คือตรงนี้ฮะเดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปให้ดูเลยนะหยิบไม่ได้ครับผมเอาเข้าไปให้ดูแล้วอันนี้นะครับคือ
อ๋อหยิบไม่ได้ใช่ไหม
top balloon มีหน้าที่คอยกันกระแทกนะฮะเวลาที่เราแบบวางลงบนพื้นเงี้ย นะครับ ปึ้งมันจะช่วยกันกระแทกได้ kata ให้ top balloon มามีทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างก็มี top balloon ลดการเสียหายจากการกระแทกนะครับแล้วข้อดีคือสมมุติว่าพื้นคุณแฉะๆใช่ป่ะสมมุติไม่มีล้อไปวางกระเป๋าบนพื้นแฉะๆใช่ไหมฮะวางแบบนี้ไอ้ตัว top balloon มันก็จะยกกระเป๋าขึ้นไม่ให้กระเป๋าคุณน่ะมาเฉอะแฉะกับพื้น
อ๋อ ขามันตั้งเป็นขา
นิดนึง
สั้นๆยกกระเป๋าขึ้นจากน้ำนิดนึงกรณีพื้นเปียกแฉะแล้วก็มีไอ้นี่ด้วย spine guard
Spine guard
Spine guard คืออะไร
จะมี spine guard อยู่นะฮะเปิดตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ที่เก็บของนะฮะที่เก็บ spine guard นะครับ เป็นแบบนี้ฮะ
นี่คือหน้าตาของ spine guard อันนี้เป็นจุดเด่นของ Kata เหมือนกันวัสดุเนี้ย spine guard อันเนี้ยคือแพงมากนะขอบอกไอเนี้ยราคาเท่าไหร่ไม่รู้แหละไม่รู้แต่แพงมันเอาไว้ทำอะไรคะ
แต่แพง มันเอาไว้กันกระแทกลดความเสียหายจากการตกกระแทกด้านหน้าสมมุติตกกระแทกปึ้งเข้าไปใช่ไหมครับไอเนี้ยมันจะรับแรงกระแทกแล้วก็กระจายออกไป
มันจะดูดซับกันกระแทก
ตัวมันเนี่ยมันโฟมแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็เบาด้วยนะครับสามารถจะเอามา ตีได้ตีนะครับ
คือเสียงน่ากลัวนะแต่ว่าไม่ได้เจ็บเท่าไหร่หรอกไม่เจ็บ
ไม่เจ็บครับ รู้สึกเลยว่ามันกัดกระแทกได้ โอ้ยอันนี้
นี่ก็ spine guard อ่ะต่อเร็ว
โอเคต่อครับ
body มาดูตัว body กันบ้างข้อดีของ Kata เนี่ยนะอย่างที่เรารู้กันว่ามันแข็งแรงทนทานอภิสูจน์สิเคาะ
นี่ครับ แข็งฮะแข็ง สามารถกันกระแทกได้แล้วก็อีกตัวนะฮะตัวล้อลากเนี่ยแข็งแรงทนทานมากเลยนะฮะเพราะว่าเราเอาไปลากแบบมาหลายประเทศแล้วนะครับคือเอาไปลากมาตั้งแต่แบบสิงคโปร์ญี่ปุ่นนะฮะบนพื้นถนนบนอะไรขรุขระเนี่ยพวกนี้เอาไปลากมาล้อมันก็ยังไม่สึกเลยครับ
หรือแม้แต่สวนรถไฟ
สวนรถไฟเราก็เอาไปลากมาแล้วนะฮะก็คือแบบอย่างที่รู้กันว่าพื้นที่สวนรถไฟเนี่ยไอ้ตรงขี่จักรยานมันก็ค่อนข้างขรุขระ
ใช่มันจะขรุขระ
เราก็ลากกึ่ง
คือเราลากมาหลายทริปมากอะมันยังอยู่กับเราจนถึงทุกวันนี้เลยอะเป็นปีแล้วเนาะเป็นปีแล้วแล้วใช้บ่อยมาก
ใช่ 2 ปีครับ
2 ปีแล้วล้อยังใช้งานได้อยู่
ล้ อเนี่ยสามารถจะดึงออกมาได้นะฮะ แบบนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไรเอาไว้ ย้ายจุดศูนย์ถ่วงทำให้กระเป๋าไม่คว่ำเวลาที่ลากไปนะฮะสังเกตว่าเวลาที่เราลากเนี่ย โอกาสที่มันจะแบบว่าคว่ำพลิกคว่ำเนี่ยแทบไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าศูนย์ถ่วงมันอยู่ที่ตัวกระเป๋านะครับแล้วมันก็ไม่หลุดออกจากศูนย์
ก้าวว่าทำให้ดูดีกว่าว่ามันจะคว่ำยังไง เพราะว่ามันมีความเป็นไปได้มากเลยที่กระเป๋าน้ำหนักเยอะๆ แล้วเวลาลากแบบลากเร็วๆอ่ะ มันมีสิทธิ์ที่จะเป็นยังไงคุณทำให้ดู
ผมเคยลากไปฮะเอาล้อไว้ข้างในแล้วมันคว่ำแบบนี้ฮะเพราะว่าล้อมันอยู่ข้างในอย่างนี้เพราะกระเป๋าหนักมากถ้าใครกลัวคว่ำเนี่ยก็สามารถที่จะดึงล้อออกมาได้
พอความกว้างปุ๊บมันก็จะไม่พลิกไปพลิกมา
นะครับ ใช่แต่ถ้าถามผมผมชอบแบบไหนผมชอบให้อยู่ตรงนี้มากกว่านะเพราะแบบพอล้อมันอยู่ติดกันแล้วเนี่ยมันเกิดความมั่นคง เกิดความนุ่มอันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะเพียงแต่บอกว่ามันทำอย่างนี้ได้กระเป๋าใบนี้มีความแข็งแรงมากมันสามารถที่จะนั่งลงไปได้เลยนะครับแต่ว่าพอผมบอกว่านั่งเข้าไปได้เนี่ย
อ๋อ
คนส่วนใหญ่ไม่กล้านั่งนะครับผมจะทำงี้ให้ดูนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ มันสามารถที่จะยืนได้เลยนะครับ นี่คือความแข็งแรงของมันนะครับ
น้ำหนักของคุณฉิมเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวนะ
หนัก 72 กิโล สามารถขึ้นไปยืนบนกระเป๋าได้ แต่จริงๆวัตถุประสงค์ของกระเป๋าไม่ได้ให้ขึ้นไปยืน แต่ว่าเราอยากพิสูจน์ความแข็งแรงทนทานของกระเป๋าว่ามันแข็งแรงจริงๆ มันนั่งได้ ขนาดขึ้นไปยืนยังยืนได้ แสดงว่านั่งได้แต่ว่าก็อย่าขึ้นไปยืนบนกระเป๋ากันมันอันตราย
นี่ ครับเกิดพลิกคว่ำขึ้นมาฮะแล้วก็สเปคเขาไม่ได้บอกว่า
ค่ะ เขาไม่ให้ไปยืน พอนั่งได้ก็อย่างนี้
อันนี้เห็นว่ามันนั่งได้สบายแบบ คุณสามารถจะทำเป็นเก้าอี้ได้เลยนะครับ
โอเค เรามาสรุปดีกว่า สรุปสุดท้ายกระเป๋ากระตะเป็นยังไงในสายตาของคุณ
กระเป๋ากระตะเป็นกระเป๋าที่ดีมากนะในความรู้สึกผมทริปนี้เราได้ตัวนี้มาทดลองนะครับได้มา test เราก็จะ test มันตลอดทริปเลย
ทริปนี้เราจะ test กระเป๋ากระตะกัน
flyby รุ่นนี้
รุ่น flyby 74 นี่แหละ แล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาสรุปให้ฟังอีกทีนึง ว่าเราใช้เรารู้สึกยังไงบ้างประทับใจแค่ไหน
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
ไปตอนนี้เขาเรียกแล้วครับเราต้องรีบแล้วครับ
ไปเร็วใส่ใส่ใส่
โอเคครับปิดครับปิด อ๋อ
เห็นภาพชัดขึ้นเยอะ ชู2นิ้วสิ
เราจะมาสรุปว่า Kata flyby 74 เนี่ยเป็นยังไงบ้างหลังจากที่เราใช้มาตลอดทริป Photo Corner
ก้าวเห็นแม่นั่งตลอดเลย
คือมันทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าผมเนี่ยเป็นลูกกตัญญูคือพาแม่มาด้วยถูกป่ะก็มาถ่ายรูปเมื่อยมั่งอะไรมั่งเงี้ยก็คือนั่งบน
เหนื่อย
Kata flyby ไปเลยนะ
แล้วก็หลับด้วยอย่างนี้เลย
<laughs> ในระหว่างที่รอลูกถ่ายรูปในช่วง twilight คุณเป็นลูกกตัญญูอ่ะเป็นลูกกตัญญูเลย
ก็เป็นลูกที่ดี ทั้งที่จริงใช้งานแม่สารพัดใช่ไหม
อ่ะอันนั้นก็คือเรื่องของการทำเป็นเก้าอี้
คือจริงๆข้อดีของมันนะก็คืออย่างที่เราก็บอกกันไปแล้วว่ามันคงทนแข็งแรงทนทานยังไงบ้างสมบุกสมบันพอสมควรทริปนี้นี่ก็ลากเยอะแล้วก็ไปในที่ที่พื้นแบบว่า
อืม
<laughs> ไม่มีความสม่ำเสมอมีฟุตบาทอะไรก็เอาก็ลากไป <laughs> มีกลิ้ง
ใช่
ก็มีเพราะว่ามันมี step ที่เรานึกไม่ถึงไงเราก็ไม่ได้ทันได้แบบระวังใช่ไหมก็มีกลิ้งไปบ้างอะไรบ้าง
ก็มียกล้อ
มีบ้างยกล้อแล้วก็
แล้วก็มีตากฝน
ตากฝนตลอด2 วันปะ
มีการตากฝนแต่อุปกรณ์ข้างในไม่ชื้นไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยไม่โดนฝนเลย
ซิปเซิร์ฟนี่ไม่มีน้ำซึมเข้าเลย ไอ้ทริปเนี้ยทริปฮ่องกงเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเราเจออะไรโหดนะคือรู้สึกว่าถ้าเกิดเวลาเราออกทริปเนี่ย แล้วทริปมันไม่มีอุปสรรคอะไรเนี่ยอุปกรณ์ที่ธรรมดาธรรมดา มันก็โอเคมันก็เอาอยู่แต่ว่าถ้าคุณมาออกทริปที่มันโหดอ่ะมันมีอุปสรรคเยอะมีฝนการต้องเดินเยอะทางขรุขระอุปกรณ์ก็ต้องเอาไปเยอะ
ก็เอาอยู่ แล้วก็ต้องรีบข้ามถนน
ต้องทำอะไรแบบรีบๆในช่วงเวลาจำกัดอย่างเงี้ยหลายอย่างเนี่ยผมว่าอุปกรณ์ระดับโปรเนี่ย คือมันช่วยให้เราแบบ save เวลาทำงานได้ง่ายขึ้นก็ save อุปกรณ์
save อุปกรณ์เราด้วย
ระดับโปรอย่างกระเป๋าที่มันเป็นโปรเนี่ยโอเคมันอาจจะดูแพงเงี้ย
อืม
แต่ว่าผมรู้สึกว่าถามว่าคุ้มไหมอ่ะกับสิ่งที่เราได้จากทริปเนี้ยผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ
อืม พอเจอปัญหาเข้าทีกระเป๋าราคาไม่เท่าไหร่เอาไม่อยู่บางทีแบบเฮ้ยตายแล้วอุปกรณ์เราเป็นอะไรอะไรอย่างงี้น้ำเข้าแบบเพราะเห็นแกว่าอาจจะเห็นของถูกจริงๆก้าวว่ามันก็อยู่ที่วัตถุประสงค์การใช้งานด้วยคือทริปเราอ่ะไม่ใช่ทริปถ่ายรูปธรรมดาไงคือเราทำคลิป I love ถูกปะเพราะฉะนั้นเรามีหลายอย่างที่เราจะต้องเอามาแล้วเราก็ต้องดูแลแล้วเราก็ต้องเดินคือแล้วทีมงานเรามีแค่นี้เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต้องอำนวยความสะดวกให้กับเราพอสมควร
ใช่
เราต้องไปคิดเรื่องแผนเราอยู่แล้วเราต้องนั่งคิดเรื่องอุปกรณ์อีกนี่มันก็เสียแบบเสีย energy เหมือนกันนะ
อุปกรณ์โปรเนี่ยช่วยทำให้อุปสรรคในทริปเนี่ยมันเบาบางลงมันช่วยทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคเนี่ยได้ง่ายมากขึ้น
ใช่ เหมือนก็อย่าเกี่ยงนะว่าเฮ้ยมันแพงมาอะไรแต่จริงๆถ้าสมมติว่าการใช้งานของคุณมันสมบุกสมบันมากแล้วคุณมีเรื่องที่ต้องคิดเยอะอยู่แล้วเนี่ยซื้อของแพงไปอ่ะช่วย save เวลาเหมือนเราเอาเงินซื้อเวลาพอถึงเวลาจริงๆนะบางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราแลกตรงนี้ได้มันเหมือนเสียน้อยเสียยากอ่ะ
เสียน้อยเสียยากแล้วอุปกรณ์เราที่ใส่เข้ามาในกระเป๋าเนี่ยมูลค่าเท่าไหร่อ่ะ
รวมแล้วก็แพงกว่ากระเป๋าตั้งหลายเท่าเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดีๆว่าเราใช้งานแบบไหนถ้าการใช้งานของเรามันเฮ้ยมันอย่างเงี้ยมันโหดๆอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยนะใบเนี้ยเก็บเงินอีกสักหน่อยนึงเราเอาไปหากินอะไรก็เอามาเป็นต้นทุนคืนได้อยู่แล้วอะแต่ถ้าเกิดว่าแบบเอ้ยเราเบาๆเราไม่ได้ใช้อะไรมากมายก็ซื้อไปก็เปลืองเงินไงพูดกันจริงๆอะพูดกันตรงๆ
อ่า อืม ใช่ ก็ต้องดูว่าคุณไปใช้ทำอะไรคุณไปออกทริปโหดไหมอย่างเราเนี้ย
เราออกทริปโหด
ออกทริปที่แบบอ่ะแต่บางคนเนี่ยที่คิดว่าออกทริป city ไม่โหดหรอกนะ
จริงๆโหดนะมาที่เราไม่เคยมาสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยรถไฟฟ้าสถานีตรงนี้ไม่ได้มีกี่ทางออก
ไม่ใช่ไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าฝนจะตกเมื่อไหร่เราไม่รู้สภาพทางเดินที่จะไปเป็นยังไง
แล้วทางเดินตรงนี้ ไกลแค่ไหนแล้วบางทีที่ที่ไปเดินได้หรือเปล่าอาจจะต้องอ้อมก็ได้ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็มาซื้อหากันได้ที่ www.ilovetogo.com/shop มาซื้อกันซะพบกันใหม่รีวิวอันหน้าจะรีวิวอะไรก็ติดตามค่ะ
ดีมาก www.ilovetogo.com/shop ครับ โอเคครับสวัสดีครับ